สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ หยุดหลายวัน ไม่ได้เจอกันเลย เจอแต่ช่องทางออนไลน์ ทุกคนเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหม ไปเที่ยวไหนกันมาบ้าง ระวังดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เราเจอกันในออนไลน์อีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักนะคะ ในในรายวิชาที่เราจะทำการเรียนการสอนกันนะคะ ก็คืออ่าการจัดการช่องทางการจัดจำหน่ายและห่วงโซ่อุปทานนะคะ ทีนี้เอ่อเรา เราจะมาทำความรู้จักกับการจัดการห่วงโซ่อุปทานนะคะ Supply Chain Management นะคะ เรามาดูความหมายกันนะคะ โซ่อุปทานหมายถึงการเชื่อมต่อของหน่วยงาน หรือจุดต่างๆในการผลิตสินค้า หรือบริการที่เริ่มจากวัตถุดิบไปยังผู้บริโภคนะคะ ผู้บริโภคคนสุดท้าย ซึ่งประกอบไปด้วยนะคะ ผู้ส่งมอบ โรงงานผู้ผลิต ก็คือผู้ส่งมอบจะไปส่งมอบกับโรงงานผู้ผลิต ศูนย์กระจายสินค้าหลังจากที่ผลิตเสร็จแล้วนะคะ ก็เข้าสู่กระบวนการศูนย์กระจายสินค้าไปยังร้านค้าย่อย และถึงลูกค้าผู้บริโภคนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ การบริหารนะคะ การบริหารการไหลของข้อมูลและสินค้า มันจะไปลักษณะใดนะคะ หรือการบริการจากแหล่งกำเนิดไปจนถึงผู้บริโภคคนสุดท้าย โดยจะต้องมีความร่วมมือระหว่างองค์กรที่เป็นสมาชิกภายในโซ่อุปทานนะคะ เพื่อสา-เพื่อสามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคด้วยต้นทุนที่ต่ำนะคะ จะแบ่งเป็นสามระดับ ดังนี้นะคะ ระดับที่หนึ่งก็คือ Basic Supply Chain นะคะ เป็นกลุ่มบริษัท สาม บริษัทหรือมากกว่า ที่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงตั้งแต่ต้นทาง ต้นทางก็คือผู้ผลิตนั่นเองนะคะ ไปจนถึงปลายทางนะคะ ก็ปลายทางก็คือลูกค้าหรือผู้บริโภคนั่นเองนะคะ ในส่วนของการไหลของสินค้า บริการ ข้อมูลและทางการเงินนะคะ ระดับที่สอง Extended นะคะ Supply Chain เป็นการขยาย Basic Supply Chain โดยมีการเพิ่มคนกลางนะคะ ก็คือพ่อค้าคนกลางนั่นเอง ในส่วนของผู้ผลิตหรือลูกค้า ซึ่งเป็นการเพิ่มสมาชิกของระบบโซ่อุปทานนั่นเองนะคะ ก็คือให้คำว่าโซ่มันจะต้องมีการต่อกันยาวๆนะคะ ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็ ก็มันทำให้สมาชิกเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ทำให้การบริหารการจัดการโซ่อุปทานมีความซับซ้อนยุ่งยากยิ่งขึ้น ก็นั่นก็หมายความว่ายิ่งมากคนยิ่งมากยิ่งมีความยุ่งยากมากขึ้นนั่นเองนะคะ ระดับที่สามนะคะ Ultimate Supply Chain เป็นระดับสูงสุดของโซ่อุปทานนั่นเองนะคะ เป็นกลุ่มของบริษัทที่เกี่ยวข้องกัน ทั้งที่อยู่ต้นทางและปลายทาง โดยการไหลจะเริ่มต้นจากผู้ผลิตรายแรกจนถึงผู้บริโภครายสุดท้ายนะคะ ขอบเขตของการของการจัดโซ่อุปทานมันก็จะมีสามระดับด้วยกันนะคะ จะเป็นระดับกลยุทธ์นะคะ อันที่หนึ่งนะคะ อันที่สองก็จะเป็นระดับยุทธวิธี อันที่สามก็จะเป็นระดับปฏิบัติการ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าระดับกลยุทธ์จะมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือประกอบด้วยการกำหนดนโยบายเพื่อเป้าหมายในการให้บริการลูกค้า การมอบการมอบหรือมองหามองหาผลิตภัณฑ์ที่เป็นไปตามความต้องการของลูกค้า เพื่อตลาด โดยเป็นตลาดที่ผลิตภัณฑ์สามารถจำหน่ายได้นั่นเองนะคะ อันนี้คือกลยุทธ์ ก็เป็นเหมือนกลยุทธ์การตลาดนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูระดับยุทธวิธี เอาแล้วมียุทธวิธียังไงนะคะ เราจะเน้นการออกแบบช่องทางการจัดจำหน่าย โดยจะบอกว่าจะจำหน่ายที่ไหน เมื่อไร และจะจำหน่ายโดยวิธีใด อันนี้มันก็แล้วแต่กลยุทธ์ของแต่ละบริษัทของแต่ละหน่วยงานหรือของแต่ละบุคคลนั่นเองนะคะ อันนี้คือแล้วแต่กลยุทธ์ของใครของมันนะคะ ทีนี้เรามาดูเรามาดูการให้บริการลูกค้า การมองหาผลิตภัณฑ์ที่เป็นไปตามความต้องการของลูกค้าเพื่อเข้าตลาดโดยเป็นตลาดที่ผลิตภัณฑ์สามารถจำหน่ายได้ อันนี้คืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ทีนี้มาดูระดับการปฏิบัติการ การปฏิบัติการจะแบ่งเป็นโซ่อุปทานสองส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งก็คือการจัดวัสดุคนที่จัดวัสดุก็จะมีหน้าที่อะไรบ้าง ก็คือจัดหา จัดหาก็คือจัดหาวัตถุดิบ จัดซื้อ และจัดการผลิต พวกนี้นะคะ ก็คือจะบริหารจัดการในหน้าที่ของตัวเองอย่างครบถ้วนนะคะ อันที่สองก็คือการจัดการกระจายสินค้า คนนี้พวกนี้ในกลุ่มนี้ก็จะมีหน้าที่ก็คือจัดการในคลังสินค้าและเตรียมการขนส่งเพื่อนะคะส่งสินค้าไปยังผู้บริโภคนั่นเองนะคะ ในคลิปนี้ก็ เราก็ได้ทราบถึงกระบวนการต่างๆนะคะ เกี่ยวกับห่วงโซ่อุปทานนะคะ ในคลิปหน้านะคะ ครูก็จะมา อธิบายถึงนะคะ การจัดช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ คลิปหน้าเจอกันนะคะ สำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนนักศึกษาทุกคนดูแลสุขภาพของตัวเอง ให้ดีนะคะ ขอบคุณค่ะ